อืม อืม
วิ เหมือนมึงคนใช้ใช้ตะเกียบไม่แข็งแรงอ่ะ
อืม
อือจุ่มมันชิมเค็มปึ๊ด
อืม อืม อืม
เอาอีกเค็มยังเลย
อืม
เอาอีก
อืม อืม
เหลือกี่ชิ้นนะเอาอีก
อืมอืม
เหลือกี่ชิ้นนะ
อืม
เหลือสี่ชิ้น
เรื่องปักเลย
<laughs>
โอเคครับผมก็สวัสดีเด็กๆน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกๆคนทางบ้านด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเห็นใช่ไหมว่าพี่จะกินอะไรโชว์เรื่องเดี๋ยวมันก็พูดในใจอีกไอ้เหี้ยเฮ้ยทำแต่คลิปแดกมึงไม่เห็นทำมันอย่างอื่นบ้างคือพี่ตื่นอ่ะพี่ก็ตื่นสายพอแรงแล้วถ้าอยากให้พี่ทำคลิปเหมือนแต่ก่อนก็หยุด stream ได้ไหมล่ะแลกกันเอาไหมก็อาจจะแบบว่า stream สองทุ่มหรือว่าหนึ่งทุ่มอย่างเงี้ยถึงตีหนึ่งอย่างเงี้ยหรือว่าเที่ยงคืนแล้วตอนนั้นพี่จะได้พักผ่อนเออแล้วก็แบบหลับแล้วตื่นมาอีกทีก็เก้าโมงเช้าสิบโมงเช้าก็หาอะไรถ่ายเล่นๆแบบนั่งคิดคอนเทนต์แบบดีๆให้คนดูดูเหมือนใหม่ก่อนอย่างเงี้ยเอาไหมเอาไม่เอาคอมเมนต์ด้วยนะโอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวมาดูนะครับแซลมอนอันนี้ในราคาสองร้อยสิบบาทนะเดี๋ยวหาว่าโกหกอีก
ทุกกล่อง
อ่ะทุกกล่องนะอันนี้ก็สองร้อยสิบ สองร้อยสิบ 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 สองร้อยสิบบาทซื้อมาจากเดอะมอลล์โคราชนะครับไม่รู้ว่าคุ้มไม่คุ้มแต่ว่าผมเห็นมันชิ้นเล็กๆแล้วมันน่ากินดีอ่ะก็เลยให้ไปซื้อมาทั้งหมดกี่กล่องวะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
จริง เจ็ด เอาเหมาเหมามาหมดร้านอะร้านเขาวางขายแค่นี้เหลือแค่นี้เอามาหมดเลยเออ
อ๋อเหลือแค่นี้เอามาหมดเลยเจ็ดกล่องเป็นเงินเท่าไหร่วะ
เกือบสองพัน
เกือบสองพันผมให้ดูหน้าตานี่หน้าตาก็จะประมาณนี้ โอ้โหมีน้ำจิ้มอะไรอ๋อมีน้ำจิ้มซีฟู้ด
อันนั้นซื้อแยกนั้นมันหั่นเต๋า
ตอนนี้หั่นเต่าเหรอ
เออ
ดูหน้าตาหั่นเต่าดิ
อันนี้แร่เป็นซาซิมิ
นี่นะครับซาซิมิผมว่าชิ้นอย่างเงี้ยสวย มึงดมอะไรอ่ะ
ทำไมมันมีกลิ่น
แช่มากี่วันแล้วนะพี่
วันเดียว ก็ตอนแรกมันซื้อสดมาเมื่อวานแต่ว่าบอกคุณดูว่าจะถ่ายให้ดูแต่มันไม่ตื่นอ่ะ
มีกลิ่นอ่ะ ฮะ
มึงไม่ตื่น
มึงเหอะเล่นเกมจนถึงเช้า
หืมใครถึงเช้านอนเลยนะครับ
นอนไหนมึงนอนที่ไหน
อ๋อก็นอนอีกห้องไง
มึงนอนกับไอ้สวยไง
อืมโอเคทุกคนเพื่อการเสียเวลามันไม่มีกลิ่นแรงมากหรอกข้ามคืนวันเดียวเองเอาก็แช่ในตู้เย็นนะเดี๋ยวหาว่าไม่แช่อีกมีมีซอสอากาศนี้ให้ปะ
มีซอสลายโชยุเหรอ
ใช่
นี่ไงกำลังจะผสมให้กับวาซาบิ
เออทำไมเขาต้องผสมวะไม่ต้องผสมได้ปะ
ทำไมกลัวขึ้นจมูกเหรอ
อืม
ไม่กินเหรอ
งั้นแยกไงแยกใส่ตรงเนี้ยแยกใส่ตรงนี้แล้วกันเพราะว่าขี้เกียจไปเอาจานมา อันนี้เหมือนของปลอมเลยนะของแท้มันจะเป็นเหมือนที่เราไปกินพวกชาบูอะ
เอออยากไปกินของแท้ที่ญี่ที่ญี่ปุ่นอ่ะ
กำเนิดของแท้อยู่ที่ญี่ปุ่นเหรอ
ใช่เขาก็จะเป็นต้นฝอยอย่างนี้เลย
อันนี้นะครับดูดูดูชิ้นเอ้ยเอาหั่นเต่าดีกว่าวะหั่นเต่าน่ากินกว่ามีจิ้มซีฟู้ดมันให้มาด้วย
อันนี้น่ากินกว่าอีกชิ้นมันเหมือนแบบเป็นมันๆอ่ะ
โหซื้อมาซะเยอะเลยอ่ะกินหมดไหมวะ ต้องหมดแหละหรือว่าซื้อมากล่องเดียวแล้วก็ถ่ายสิบนาทีอย่างเงี้ย กินอยู่แปดชิ้นอะคุยเป็นสิบนาทีอะคนดูบอกไอ้เหี้ยคลิปมึงเป็นยังไงเนี่ย ฮะ
อร่อยอ่ะ
แบบไหนแบบพันเตาเนาะ
นี่นี่แบบนี้แบบนี้
นี่นี่นี่ไอ้สีขาวๆเนี่ยอร่อยในตัวมันอะ
เขาเรียกมัน
ผมไม่อยากใส่ซอสเยอะนะกลัวมันเค็มใส่ประมาณเนี้ย
ไม่เค็มไม่เค็มไม่เค็ม
จิ้มกับวาซาบิอย่างนี้นะ
เอาเยอะๆเลย
ดีอะไรพี่โอ้พอแล้ว
กลัวอะไรไม่ขึ้นหรอก
ไม่ อืม
ไง อร่อยไหมเอออร่อยว่ะมัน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 อ่ะ
อร่อย ไอ้หลุยชอบนะอย่างเงี้ยเฮ้ยอร่อยว่ะ
แต่มันไม่ตื่น
สีสดไหม
อันนี้อันนี้อร่อยเนี่ยเนี่ยจิ้มกับอันนี้อร่อย
อืม ผมว่า แช่ไว้วันเดียวเนี่ยซื้อมาเมื่อวานนี้ก็แช่ไว้วันเดียวตามจริงว่าจะถ่ายเลยแต่ว่าติด stream
นิ่มๆอ่ะ
มันมีอีกแบบหนึ่งอ่ะที่เขาไปเห็นมันเป็นสีส้มแบบหลายวันแล้วอ่ะ
หลายวันแล้วมันจะเป็นสีส้มเหรอมันจะไม่จืดไปเหรอ
มันมันจะจืดๆแบบสีส้มมันไม่ใช่สดแบบสีอย่างเงี้ยเห็นปะอย่างนี้มันเป็นสีแบบน่ากินเนาะ มันมีหลายเกรดหรือเปล่าวะแซลมอนอันนี้เกรดดีหรือไม่ดีบอกด้วยเด้อที่กูไปซื้อมาเนี่ย
ตอนแรกว่าจะสั่งโอชินิให้แต่โอชินิไม่มีสั่งแบบแก๊ป
อืม อันนี้คืออะไรวะขาวๆเนี่ย
หัวไชเท้าฝอย
ไม่ไม่เอาหรอกเราลองกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
ตัดเลี่ยนไงอร่อยนะ
อืม อืม ลืมบอกคนดูขอบคุณนะครับสปอนเซอร์ จี จี Drop ทุกคนงงใช่ไหมครับ จี จี Drop คืออะไรเป็นเว็บสุ่ม skin ปืนนะครับของ ซี เอส จี โอ นี่เดี๋ยวพี่เล่นให้ดูโอเคครับทุกคนตอนนี้เราอยู่หน้าเว็บ จี จี Drop นะครับก็คือเราจะมาสุ่ม skin ปืนกันนะครับตอนนี้ผมเหลือดอลลาร์ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า ดอลนะครับก็ตีเป็นราวๆก็ประมาณเกือบ ห้าหมื่น สำหรับคนอยากสุ่ม skin ปืนฟรีนะครับผมจะทิ้งโค้ดไว้ให้ข้างล่างนะครับแล้วก็เอามากดตรงนี้เลยวงล้อแล้วก็กดคำว่าใส่รหัสลับนะครับแล้วก็ใส่โค้ดผมไปแล้วก็กดคำว่าส่งมันจะหมุนฟรีนะครับถ้าใครได้เหรียญ จี จี Drop ก็เป็นอ่าดอลลาร์นะครับส่วน skin ปืนก็มีนะครับส่วนใหญ่ผมจะได้พวกลดเปอร์เซ็นต์ก็มีให้สุ่มทุกวันนะครับทุกคนก็ไปรอติดตามเอาในไลฟ์สดนะครับเราสามารถสุ่มได้ตั้งแต่ ศูนย์จุดสามเก้า ดอลเลยนะครับอยากได้ skin สวยๆก็แค่สุ่ม ศูนย์จุดสามเก้า ดอลก็ได้สวยแล้วครับเนี่ยเต็มเลยเดี๋ยวผมลองสุ่มให้ดู อันนี้ผมสุ่มดอลหนึ่งนะ อ่ะก็จะได้ skin ประมาณนี้นี่ก็สวยนะครับ พี เก้าสิบ เป็นพกอ่าประมาณนี้นะครับอันนี้ผมขายหมดเลยเนาะโอเคผมจะมาสุ่มในราคาสามร้อยเจ็ดสิบเก้าดอลเนาะผมมีอยู่ หนึ่งพันหกร้อย ผมจะเปิดทีเดียวสี่กล่องนะครับว่าจะได้อะไรบ้าง ไปดู มา ห้าร้อยดอลคุ้มแล้วหนึ่ง สามร้อยสามสิบเท่าทุนเจ็ดร้อย สองพันดอลถ้าใครอยากสุ่ม skin ปืนนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยแล้วก็ใส่โค้ดฟรีขอให้ทุกคนโชคดีนะครับสำหรับ skin ปืน นั่นแหละครับทุกคนก็ลองไปสุ่มดูนะครับเดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างใต้คลิปนะครับแล้วก็ใส่โค้ดแล้วก็ไปเอา skin ปืนฟรีด้วยไม่ต้องเติมก็ได้ ทำไมทำไมถึงทำอย่างเงี้ย
แช่ไง
โอ้มันแช่มันไม่อร่อยอันนี้อร่อยเขาว่าอันนี้อร่อยทุกคนว่ากินอย่างนี้กับอย่างอย่างนี้ไหนอร่อยแต่ผมว่าอย่างนี้อร่อย
อร่อย น้ำจิ้มเขาเปรี้ยวเปรี้ยวๆหวานๆดีว่ะ
แต่ผมว่าน้ำจิ้มนี้อร่อยนะเฮ้ยมีผักด้วยเอาเอาลงก่อน อืมผมว่าใส่น้ำจิ้มประมาณนี้อร่อย ประมาณเนี้ยอืม อืม สำหรับคนที่ชอบกินแซลมอนกลางคืนเห็นกูกินอ่ะอันนี้ก็หนึ่งทุ่มแล้วด้วย อืมยิ่งดูกลางคืนเลยหิวจัดอ่ะคลิปนี้มีสาระไหมครับมีครับกินให้ดูนะดูปากด้วยดูปากเวลากินอ่ะ อันนึงหมดแล้วนะครับใช้เวลาไปกี่นาทีอ่ะกว่าจะหมด
เจ็ด
ว้าว
เจ็ดนาทีเลยเหรอ แม่งเวอร์จัดอะ
เฮ้ยอันนี้มันกินแล้วมันเผ็ดๆมันไม่เหมาะว่ะ
อะไร
เนี่ย
ก็บอกว่ามันเป็นยำ
ผมว่ากินกับอันนี้เหมาะกับวาซาบิอ่ะเนี่ย
เอา มันต้องใส่วาซาบิอะผสมวาซาบิไปด้วยไหมล่ะ
ไม่เอา อืมเคยเห็นใน TikTok ป่ะเวลาเขากินแซลมอนอ่ะเขาใส่โชยุเนาะเดียวแล้วก็
ใช่แล้วเขาก็ใส่วาซาบิแปะลงนี้
อืมเนี่ยอย่างเงี้ยอ่ะดู
ใช่แล้วเขาก็ม้วนเยอะๆเออนั่นแหละแล้วเขาก็ม้วน
อืม
แล้วเขาก็เคี้ยว
ของเราทันสมัยหน่อยขออีกชิ้นก่อน
อืม
นี่
ประกบกัน สรรหาทำเนาะ
เฮ้ยมันคีบยากยังวะ ขอใช้มือด้วยแล้วกัน นี่ครับสรุปแม่งทีละชิ้นดีกว่า
คีบยังไงวะ
ใช้แบบวาซาบิเป็นนี่
ใช้ตะเกียบเป็นปะ อ
อืมื
มเค็มเปิด
อืม มันจิ้มลงเยอะแล้วมันเค็มนะรสชาติจะไม่อร่อยแล้วจิ้มทีละนิดอย่างเงี้ย
เค็ม
แต่ปุ๊บแล้วขึ้นน้ำหวานเลย
แช่ลงไปนั่งกิน
เนี่ย อืมอืม
พี่ตาเป็นไรอะ
มันมันซีดด้วยมันเป็นยังไงไม่รู้ทำไมคนเขาชอบกินวาซาบิวะ
เอาอีกไหมวาซาบิ
ไม่เอาแล้ว
อร่อยอ่ะมันมัน
แล้วก็เห็นคนที่เขาชอบกินอย่างเงี้ยเขาสั่งแบบแซลมอนหมดเวลาเขาไปกินพวกบุฟเฟ่อะแล้วเขามีแซลมอนวางเป็นถาดถ้วยใหญ่ๆกินแบบ ใน TikTok อ่ะกูเห็นแล้วมันกิน
มันเลี่ยนนะเว้ย
แค่เหรอ
อืมไม่กินนอนแบบนี้
โอ้แต่มันกินแบบบึ้มบัมซัมเบ้นะหมดพี่เอาจานหมดพี่เอาจานอ่ะกินได้ยังไงวะ
ทั้งหมดนี่ก็เกือบโลหนึ่งแล้วไม่เกือบอ่ะเขาว่าโลหนึ่งเลยด้วยซ้ำ
มันเป็นเนื้อปลาอะไรวะ
เอา
มึงรู้เหรอมึงขำอะไรมึงไม่
มันคือเนื้อปลาทูมั้งมันคือปลาทูน่า
เรียกว่าเนื้อแซลมอน
เออ
มันเป็นปลายังไงล่ะแซลมอนรู้จักเหรอ
ทำไมจะไม่รู้ล่ะ
มันตายวันละกี่กี่ตัววะเนี่ยไอ้เหี้ย เพราะว่าทิ้งไว้นานมันก็เสียเนาะ
อืม
บางคนทิ้งไว้สี่ห้าวันยังไงก็เอาไปทอด มีร้านข้าวอ่ะกูเห็นเขาบอกว่าเอากะเพราอะไรนี่ไอ้หนุ่มมีกะเพราอะไรบ้างครับมีกะเพราไอ้ตับเครื่องในไก่มีกะเพราแซลมอนกูงงว่ามีกะเพราแซลมอนด้วยเหรอวะไหนครับกะเพราแซลมอนเปิดมาโอ้โหแมลงวันแบบตอมขึ้นมาขึ้นมากูก็คิดว่ามันหลายวันอ่ะมีแมลงวันตอมด้วยแต่ไม่บอกว่าร้านไหนผมก็เลยผมก็เลยไม่ได้เอาอยากดูว่ากะเพราแซลมอนเป็นยังไงมีเหมือนกะเพราตับยุงก็มี เอาจริงมัน
หาพูดเหรอตามพูดไปเรื่อย
มันมีจริงครับคนดูกะเพราตับยุงอ่ะ
พูดไปเรื่อย
เนี่ยผมชอบกินไอ้ตรงมันมันมันเนี่ย
ท้องเลยเหรอ
อืมอันนี้มันเป็นเนื้อตรงตัวมันแน่นอนเลย ผมว่าส่วนนี้อร่อย
อืมขึ้นมาแล้ว
โอ้สองกล่องละมันมีมันของมันด้วยไหมคนดูแต่ผมไม่กล้ากินไอ้ข้าวขาวเนี่ยมันกินยังไงไม่รู้อะมันกินได้ปะ
เนื้อท้องมันกินได้มันก็จะมันมัน
ไม่เอาอะผมผมกลัวครับผมกลัว
เขาราดแบบนี้ได้ปะ
กินหมดไหมล่ะ
เธอกินไง
อืม
นี่ไงแบบราดเนี่ย
ดูชิ้นนี้ดิ
อ้าว
สดไหม
มันมันไม่ออกอ่ะ
โอ้ดูมันแกะว่ะคนดูขำอีกขายขำให้คนดูอีกไงเนี่ยดูนะครับคนญี่ปุ่นเขากินกันแบบคำต่อคำอ่ะบึ้มบั้มซัมเบ้ดูนะ อืม อืม
เฮ้ย เหมือนมึงคนใช้ใช้ตะเกียบไม่แข็งแรงอ่ะ
อืม
อืมจุ่มมันกินเค็มปึ๊ด
อืมอืม อืม
เอาอีกเค็มยังเลย
อืม
เอาอีก
อืม อืม
เหลือกี่ชิ้นนะเอาอีก
อืมอืม
เหลือกี่ชิ้นนะ
อืม
เหลือสี่ชิ้น
เลี่ยนปักเลย อย่าไปหากินอย่างนี้นะมันมันเรื่องจริง อืม
มันตึ๊ก คือลงไหมมันอยู่ตรงนี้แน่เลย
อืมมันอยู่มันแก้มคุณมันไม่ได้อยู่ตรงคอ อืมอร่อย
ไม่ไหวบอกไหวไม่ไหวก็บอกคนดูว่าไม่ไหวอะ
ไหว
มันเหลือตั้งเยอะเลยนะเนี่ย
มันน่าจะเยอะจังวะ
เหลือสี่กล่องอ่ะก็ซื้อมาประมาณเจ็ดแปดกล่องก็โลกว่าใครไปกินหมดโลกว่าเลี่ยนตาย
ไม่เห็นเลี่ยนเลย หืม
หึ
อืม ไม่เห็นเลี่ยนเลยวะอร่อยของของที่ดี
เออนี่นี่นี่มันต้องกินกับอันนี้มันไม่เลี่ยนเนี่ย
อันไหน จีบิดมา จีบิดมานี่ ไอ้พวกน้ำแบบนี้ไม่เอาต้องกินอันจีบิด
เขาต้องกินชาไว้ตัดเลี่ยน
อุ้ยหายเลี่ยนปั๊บเลย ลิ้นเป็นจีบิดเลย กินได้ต่อเลย
ไทยอินไหมเนี่ย
ไม่ไทยอีกหรอก หายเลี่ยนแล้วเห็นไหมนี่มันมันดับกลิ่นคาวไอ้นี่ด้วยนะเนี่ยแซลมอนอ่ะโอ้ของดีขนาดนี้ไม่เอาไม่กินไม่ชอบชอบอันนี้จีพีดแหมคนดูชอบจะตายเด็กไปหาซื้อกันให้ว่อน
เธอลองกินอันนี้ก่อน หาซื้อเลย
จีบีดตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปไม่มีมีที่เซเว่นอย่างเดียว
ฮะ
จริงมีขายที่เซเว่นทุกสาขากระป๋องยี่สิบสามบาทมีสองรสชาติ อืมไม่เลี่ยนเลย แต่อิ่มแล้วเฉย
ของใครนะ อืม
อืม
เด็กดีเอาไปที่หนึ่ง
อืม หมดแล้วนะครับเหลือแค่นี้ก็เยอะมากละเลี่ยนเอ้ยไม่เลี่ยนต้องมีน้ำจิ้มเด็ดมันจะเลี่ยนได้ยังไงวะ หนวดเข้าผมมึงตัดเด้งหรือตัดไอ้มาเรียดังกับเดี๋ยวผมไปตัด
มึงคุยกับใคร
อ่านเม้น โอเคนะครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามด้วยอยากให้พี่ทำอะไรก็คอมเมนต์มาถ้าคอมเมนต์เกินสองร้อยแล้วก็คนถูกใจกดครบ สองพัน พี่จะทำคลิปถัดไปเลยละกัน
ทำคลิปอะไร
หากระทืบแม่เหรอวะช่วงนี้แม่ว่างส่วนตีนเนาะโทรมาแบบขอตังค์เด้งแม่จะไปนู่นไปนี่มึงไปทุกวันเลยนี่หว่าพอมึงไปสามวันมึงกลับมาตังค์หมดแล้วที่ตาให้แม่น่ะรอบนี้ไม่ต้องให้ตังค์
ปากไม่ดีตีปาก
ให้ตีนก็ให้มัดเนี่ยสองอย่างแม่ก้าวเล่าเนาะแม่หลวมตัวพี่ก็เลยสวนนิดหน่อย คนดูเขาชอบพี่กระทืบแม่เพราะว่าแม่เขาก็ตีเราเหมือนกันหยอกหยอกโอเคครับไปแล้วนะครับทุกคนบ๊ายบายเจอกันคลิปนี้อย่าลืมไปสุ่ม
บายบาย บุยบุย
จี จี Drop ด้วยนะอยู่อยู่ใต้คลิปแล้วใส่โค้ดไปด้วยไปแล้วนะครับยังไงนะ
ดู อุ้ย
อุ้ยเหี้ยไปยังเหม็นนะ
ปากมึงอะไรเหม็น